สวัสดีค่ะ สวัสดีของค่ำคืนวันอาทิตย์เด้อค่ะ ลืมหลงลืมไปว่าจะเป็นวันเสาร์ตลอดเลย กินอะไรกินอะไรนอนลีลากลีเลียอยู่เบิดมื้ออีกตามเคยกับพี่น้องค่ะมื้อนี้นึกอยากกินยำขนมจีนค่ะยำง่ายๆค่ะยำใส่บักพริกผงผงชูรสน้ำปลาร้าบักพริกจั่งซี้แล้วก็ผัก ผักนี่ค่ะผักแกกิน กินเหลือของเมื่อวานค่ะ ผักมะระบักเขือเปราะโหระพาแล้วก็สลัดแล้วก็ผักชีค่ะเนาะบ่ต้องเฮ็ดหยังยาก กินง่ายๆอยากหยังก็เฮ็ดกินเฮ็ดกินเองค่ะเพื่อนๆค่ะมา มาเด้อบาดนี้มาแซ่บมาแซ่บนำกันค่ะบักเขือเปราะกับกะช่วงนี้เขาอยู่เทศกาลอีสเตอร์ คนเมาคันเป็นก็คือบ้านเราเวลาสงกรานต์สงหยังนี่ล่ะค่ะเมาต่อกันกินเหล้าเมาต่อกันสามมื้อสามคืนหยุดวันนี้หยุดพรุ่งนี้วันอังคารเข้าทำงานเหมือนเดิมค่ะอืมบักมะระขี้นกยาวขมพอดีอืมมาเราเสียดกุ้งใส่น้ำปลากินก่อนข้าวไม่ใหญ่ก่อนสีสันออกวิดีโอคือเป็นขาวๆบ่เนี่ยเส้นข้าวปุ้นก็ได้แต่ว่าของแท้เป็นตาแซ่บอยู่เด้อค่ะพี่น้องทางตเสียงบ่แซ่บทางแซ่บกว่าเพิ่น <laughs> มาค่ะอืมอืมวันนี้ดื่มเบาๆอยู่บ้านกับโอปะเฒ่าค่ะกับที่รักค่ะ อืม ไม่ได้สินงแซ่บๆนะ ขมพอดี อำลำอำนำ มาค่ะ หัวหลาน ซ้ำนี่แหละค่ะเพื่อนๆเอ้ยมากินอ่างเพื่อนๆซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ หิวดูดูพี่น้องเอ้ยหิวดูแต่ว่ากินได้บ่หลาย กินได้เท่าละหน่อย แล้วก็อิ่ม อิ่มแล้วบ่ อีกชั่วโมงหนึ่งผ่านไปก็หิวอีกก็มากินอีก ขอให้เพื่อนๆทุกคนจะมีความสุขนะคะเด้อขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสมหวังขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้ร่ำๆรวยๆก็ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจหญิงกีกี้เนาะค่ะเนาะ ให้รักกัน น้อยๆรักกันนานๆตลอดไปแล้วค่ะเด้อก็ขอบคุณหลายค่ะสวัสดีค่ะจุ๊บๆมาก